สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ตู้กดผี เรื่องนี้มันเริ่มช่วงสงกรานต์ปีที่แล้ว เพื่อนสนิทเราคนหนึ่ง ชื่อว่าบี ต้องไปต่างประเทศกับครอบครัวเกือบสิบวัน บีวานให้เราไปนอนเฝ้าบ้านให้ เพราะบ้านเขามีสุนัขแก่พันธุ์โกลเด้นที่ชื่อว่าโค ที่ต้องดูแลอย่างใกล้ชิด โดยมีค่าตอบแทนให้เล็กน้อย บ้านบีเป็นบ้านไม้กึ่งปูนสองชั้น มีบริเวณค่อนข้างใหญ่ อยู่ติดคลองแถบชานเมือง ซึ่งเป็นโซนที่เมื่อก่อนมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับพวกผีพายเยอะมาก ตอนแรกก็ไม่ได้คิดมาก บ้านดูขรึมๆเก่าๆ แต่ดูสะอาดสะอ้าน ยกเว้นที่ห้องเก็บของเก่าชั้นสอง ที่บีบอกว่าห้ามเปิดเข้าไปเด็ดขาด เราก็ชิล เพราะมีโค้เป็นเพื่อน และที่บ้านมีสัญญาณกันขโมยพร้อม สี่วันแรกผ่านไปอย่างราบรื่น เราดูซีรีส์ให้อาหารหมา ชีวิตสโลไลฟ์มากๆ แต่ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไปตั้งแต่คืนที่ห้า ในคืนที่ห้า กลิ่นธูปปริศนาและการเฝ้ามอง คืนนั้นอากาศอับผิดปกติ เราปิดหน้าต่างเกือบทั้งหมด เพราะกลัวว่ายุงจะเข้า ตอนประมาณเที่ยงคืน เรากำลังนั่งทำงานส่งอาจารย์อยู่ บริเวณชั้นล่างกับโค ที่นอนอยู่ข้างๆเท้า จู่ๆก็ได้กลิ่น กลิ่นธูปที่เข้มข้นมาก ไม่ใช่กลิ่นธูปหอมที่เราใช้ แต่เป็นกลิ่นธูปแบบโบราณที่ออกแนวเย็นๆฉุนๆจนแสบจมูก เราเงยหน้ามองหาต้นตอ พยายามสูดดมไปทั่วห้อง แต่หาไม่เจอเลย โคก็เอาแต่ซบหน้าลงกับพื้น เหมือนตกใจอะไรบางอย่าง ที่ไม่สามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่า เราเริ่มใจไม่ดี เลยตัดสินใจเก็บของขึ้นไปนอนที่ชั้นสอง พอถึงบันไดขั้นที่สาม จู่ๆ เสียงหอบหายใจ ก็ดังขึ้นข้างหู มันไม่ใช่เสียงหอบของคนกำลังวิ่ง แต่เป็นเสียงหายใจ ที่หนักและยาว เหมือนมีใคร กำลังยืนอยู่ข้างหลังเรา แล้วจ้องมองต้นคอเราอยู่ เราแข็งทื่ออยู่ตรงนั้น มือที่จับราวบันไดเย็นเฉียบไปหมด พอเรารีบก้าวขึ้นบันได เสียงนั้น ก็หายไปอย่างกระทันหัน คืนนั้น เราไปนอนในห้องบี ล็อกกลอนแน่น แล้วตั้งใจว่า จะไม่ลงไปชั้นล่างอีกจนกว่าจะเช้า เช้าวันรุ่งขึ้น เรารีบโทรหาบี เล่าเรื่องเสียงหายใจและกลิ่นธูป บี เงียบไปนานมาก แล้วพูดเบาๆว่า ฉันว่าแกเจอแล้วแหละ ย่าฉัน บีเล่าให้ฟังว่า บ้านหลังนี้ มีห้องลับ ที่เคยเป็นห้องของคุณย่า คุณย่า ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านคนแรก คุณย่าท่านเสียชีวิตไปหลายปีแล้ว แต่ท่าน หวงของเก่า หวงบ้าน และมีนิสัย ไม่ชอบให้ใครมายุ่งวุ่นวาย กับของของท่าน ซึ่งของมีค่าที่สุดของย่าคือ ตู้ไม้แกะสลักโบราณ ที่อยู่ในห้องเก็บของชั้นสอง ที่เราโดนห้ามไม่ให้เปิดเข้าไป เราถามบีว่า ห้องเก็บของนั้นอยู่ตรงไหน บีบอกว่า มันอยู่ถัดจากห้องนอนที่เรานอนอยู่แค่สองห้อง เย็นวันนั้น เราทำความสะอาดห้องรับแขกชั้นล่าง พันสายตาเรา ก็ไปสะดุดกับ รูปถ่ายขาวดำเก่าๆรูปหนึ่งวางไว้บนชั้น รูปนั้น เป็นรูปผู้หญิงแต่งชุดไทย นั่งถือพัด ซึ่งบีเคยบอกว่า รูปนี้คือรูปคุณย่า เราจำได้ว่า ตอนมาวันแรก รูปนี้ วางอยู่บนสุดของชั้น แต่ตอนนี้ รูปมันไม่ได้วางอยู่บนชั้นแล้ว มันถูกย้ายไปวางพิง อยู่กับขอบประตูห้องเก็บของเล็กๆใต้บันได ห้องที่เรา ไม่เคยเปิดเข้าไปเลย เหมือนมีใครจงใจเอาไปวางไว้ให้เราเห็น เราขนลุกซู่ไปหมด แต่ความสงสัย มันมีมากกว่าความกลัว เราหยิบรูปนั้น ขึ้นมาดูใกล้ๆ ทันที ที่มือเราสัมผัสกรอบไม้เก่าๆ ก็รู้สึกเหมือน มีกระแสไฟฟ้า วิ่งผ่านมือจนมาถึงข้อศอก มันเป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูก เหมือนมีอะไรบางอย่าง พยายามสื่อสารผ่านรูปนี้ เราตัดสินใจถ่ายรูปนี้เก็บไว้ แล้วรีบเอาไปวางไว้ที่เดิม คืนที่เจ็ด เราพยายามฝืนตัวเองให้นอนเร็ว แต่ก็ทำไม่ได้ เกือบตีสาม เรายังคงนอนเล่นโทรศัพท์ อยู่ในห้องบี ห้องนี้ หันหน้าออกไปทางคลอง มีม่านปิดอยู่ แต่เราแง้มม่านไว้หน่อยหนึ่ง เพื่อมองดูแสงไฟสลัวริมคลอง จู่ๆ ที่บานกระจกหน้าต่างด้านนอก ซึ่งเป็นเงามืดสนิท เราเห็น เงาของผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ คราวนี้ ไม่ใช่แค่แวบเดียว เธอมีผมยาวเกือบถึงเอว ยืนนิ่งๆ หันหลังให้เรา มือของเธอ กำลังถือรูปถ่ายขาวดำรูปนั้นอยู่ เธอหันหน้าเข้าหากระจกช้าๆ เหมือนภาพสโลโมชั่น แสงไฟสลัว จากเสาไฟริมคลอง มันค่อยๆเผยให้เห็นใบหน้าของเธอ ใบหน้านั้น เหมือนกับในรูปถ่าย ของคุณย่าบี ที่เพิ่งเห็นเมื่อตอนเย็นเดะๆแต่สิ่งที่ทำให้เราเกือบช็อกคือ แววตาของเธอ มันว่างเปล่าและดำสนิท และจู่ๆริมฝีปากของเธอ ก็ค่อยๆเผยอยิ้ม ยิ้มกว้างมากจนหน้าขนลุก เหมือนกำลังดีใจ ที่ได้ของกลับคืนมา เรากรีดไม่ออก ทำได้แค่ มุดลงใต้ผ้าห่ม สั่นไปทั้งตัว พยายามสวดมนต์เท่าที่จำได้ แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือ เราได้ยินเสียง เสียงกระดิ่งโลหะเล็กๆที่เคยได้ยินในคืนที่ห้า มันดังมาจากทิศทางของห้องเก็บของ ที่บีบอกว่าห้ามเปิด เรา พยายามข่มตานอน จนเผลอหลับไป เช้าวันรุ่งขึ้น เราทิ้งโค ให้อยู่กับอาหารเม็ด ที่เราเตรียมไว้ แล้วขับรถออกจากบ้านหลังนั้นทันที ไปเช่าโรงแรมอยู่ จนกว่าบีจะกลับมา พอตอนบีกลับมา เราไปช่วยเขาจัดบ้าน บีไปดูที่ที่เราเห็นเงา ปรากฏว่า ตรงนั้นเป็นศาลเล็กๆที่ปลูกไว้ริมคลอง และที่ใต้ฐานศาลนั้น มีรูปถ่ายขาวดำรูปนั้นวางพิงอยู่ บี มองรูปนั้น แล้วเงียบไปนาน ก่อนจะเล่าความลับ ที่เขาไม่เคยบอกใครว่า รูปนั้น ไม่ใช่แค่รูปถ่ายย่า แต่มันมีสร้อยโบราณ ที่คุณย่าห่วงมากซ่อนไว้ในกรอบ และสร้อยเส้นนั้น มันเป็นของศักดิ์สิทธิ์ ที่ใช้สะกดบางอย่าง ที่อยู่ในตู้ไม้สลักโบราณ ในห้องเก็บของชั้นสอง ย่า รักสร้อยนั้นมาก ถึงขนาดสั่งไว้ว่า ถ้าตาย ให้เก็บไว้ กับท่านในตู้ตลอดไป แกไปแตะรูปนั้นใช่ไหมบีถาม เราบอกว่า แค่หยิบขึ้นมาดู แล้วก็วางไว้ที่เดิม บีบอกว่า ตอนที่แกแตะ อาจจะทำให้การสะกด มันคลายลงไปชั่วขณะ และวิญญาณคุณย่า เลยต้องมาทวงรูปคืน เพื่อขอให้ ของสำคัญกลับไปอยู่กับท่าน บีตัดสินใจ เปิดห้องเก็บของชั้นสอง ที่ไม่เคยเปิดเลย และในนั้น มีตู้ไม้สลักโบราณขนาดใหญ่ ที่มีลวดลายแปลกๆ พอดูใกล้ๆ ที่มือจับตู้ มีกระดิ่งโลหะเล็กๆผูกอยู่สองอัน ซึ่งนั่น น่าจะเป็นที่มาของเสียงกระดิ่ง ที่เราได้ยิน บี รีบนำรูปถ่าย และสร้อยโบราณ กลับไปเก็บไว้ในตู้ไม้ สลักใบนั้น แล้วทำพิธีบางอย่าง ตามที่เคยได้ยินมาจากแม่ หลังจากนั้น เราก็ไม่เคยเจอบ้านหลังนั้น ในสภาพที่หลอนอีกเลย และเรื่องราวทั้งหมด ก็จบลงเพียงเท่านี้ แต่คุณแน่ใจแล้วหรือ ว่ามีแค่คุณ ที่ฟังอยู่